สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับน้องดาวกับน้องเคสคือเก่าเนาะค่ะ วันนี้เราจะพาน้องเคสอ่า เอากระเซ้าไปให้
ก็เศร้า
กระเซ้า เอากระเช้ากระเช้าโอ้ย <laughs> เอากระเช้าไปให้อาแพ้วเนาะค่ะ กับอันอันบิ๊กเพิ่นตอนนี้ก็จะโมงอันนี้ประมาณบ่ายสามแล้วจ้าพากันยางมา
บ่ายสองบ่แม่นบ่
สองหรือสามน้องเคส
เออบ่ายสามครึ่งแล้ว
ตอนนี้ก็ย่างมาค่ะย่างมาอันบ้านไอ้แพ้วจ้ะโอเคอื่นอาแพ้ว
เพราะว่ามื้อ เพราะว่ามื้อวานมาแล้วเพิ่นคางาน
อ๋อแม่นจ้ะเมื่อวานมาแล้วรอบหนึ่งตอนดึกๆแต่เพิ่นติดไล่ค่ะไอ้แพ้ว
มื้อ มื้อก่อนว่าจะให้เพิ่นก็คางาน มื้อวานมาแล้วคือเพิ่นก็คางาน
เออ
เอาไปมาก็เลยว่าได้มาเป็นมื้อนี้
เมื่อ ก็เลยว่ามามื้อนี้จ้ะเพราะว่ามื้อคืนน่ะหนูก็พาน้องไปอยู่แต่ว่าอันไอ้แพ้วเพิ่นไล่เพิ่นไล่แล้วจ้ะก็เลยอ่าบ่ได้เข้าไป
บ่รู้ว่าเลาไปยัง
อืม
เพราะว่าบ่เห็นรถอะนะ
รถตู้ไปแล้วแม่นบ่
เพราะว่ารถตู้บ่เห็นคันหนึ่ง
เข้ามาในบ้านแล้วจ้า
มันสิบ่ได้ฝากไว้ติ คันเลาบ่อยู่
เฮาก็มาแล้วได้กระเช้าหนูเช็ดเพิ่นก็ถือกัน
หอบอย่างดี
ถือเป็นกล่อง <laughs> ถือเป็นกล่องนะคะเฮาก็จะขึ้นไปเทิงบ้านแล้วเทิงบ้านแล้วก็จะจะหยุดไว้เนาะค่ะ แต่ว่าพาน้องมาค่ะพาน้องมาเพราะว่าแฟนคลับเพิ่นโอนเงินมาให้ว่าเอาพวงมาลัยมาให้อาแพรวว่าซั่นเดี๋ยวเฮาขึ้นบ้านก่อนจ้าเดี๋ยวจั่งใดเอาไปให้อาแพรวเพิ่นแต่ว่าบ่รู้ว่าเพิ่นไปงานหรือยังขึ้นบนบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวหยุดคลิปไปก่อนเนาะค่ะพาน้องมาแล้วเด้
อันนี้ห้องหนูอันนี้ของแฟนคลับ
อ วันนี้ได้ให้แล้วนะคะ
อันนี้ห้องหนูอันนี้ของแฟนคลับ
แฟนคลับให้ใครบ้างวันนี้
แต่ถ้าเราแฟนเราอยู่
โอเค
อันนี้ถ้วยหัว
คุณของขวัญนะคะ จากน้องเคสแล้วก็จาก FC ที่ฝากมานะคะ
ตบมือแปะๆเย่เร็วทำไงตะทุตาเย่ยังไงคะ
อ่ะตบมือไปแปะเร็วตบมือไปแปะ อ่ะเย่เย่เย่
เย่ยังไงคะ
อันนี้อะไรคะอู้มีถ้วยด้วย
อืม
เนี่ยเห็นไหมมีถ้วยด้วยค่ะอ่ะทุจ้ายังทุจ้าพี่เคสอ่ะทุจ้า
คุณจ้ายังคุณจ้ายัง
ทุจ้า นะ
ขอบคุณจ้ายังไหนขอบคุณจ้าน่ะ
อ่ะขอบคุณนะคะ ขอให้น้องเคสมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะลูกเด้อ ขอให้ปังๆ ขายของได้หลายๆนะกะเก็บเงินหลายๆเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงยายเออแล้วก็เลี้ยงนาริตะด้วยนะคะพี่ลูกไปสวัสดีปีใหม่เช่นกันค่ะ
กลับนะมา กลับไป
เงี้ยอืม
กลับนะมา กลับด้วยไหม
เงี้ย เงี้ย
พ่อมาถนนหรือวะพ่อ
เงี้ย
มาแต่มาขึ้นเลย
มาแต่เมื่อคืนแล้วตีห้าโอ้ตีสามโอ้ตีสองคุณอ่ะเอ้าเอ้า
นะอาเต้น
อือฮึ
เต้นโชว์แล้วหนึ่งแมตช์ โอเคค่ะพาน้องแล้วเรียบร้อยเนาะ <laughs> กำลังจะเดินกลับกันนะคะสิไปขายของต่อวันน้องเคสแพ็คของต่อ
ไปขายของแพ็คของต่อ
เออมีภารกิจต่อไปก็ขายของแพ็คของ
เมื่อกี้ก็เพิ่งกลับมาจาก ขายของภารกิจต่อไปขายของ
วนวนอยู่แบบนี้ วนลูปอยู่แบบนี้เลย
น่าม่วนดี
เพิ่นมาขายของไอ้หนูเขตก็ได้
ม่วนกับการขายของมื้อนี้ก็ไปเรื่องของตามาไปซื้อของไปซื้ออิหยังวะมื้อนี้เราไปหยังเราไปกินข้าว
ไปซื้อของ ไปกินข้าวแล้วก็เราไปซื้อ
เราไปซื้อของของไอ้ตุ้ย
พาตุ้ยนุ้ยไปซื้อของอุ๊ยสีฟ้าคือจั่งฝนสิตกนี่ล่ะหนูเขตอีหลี หน้าเราดำดำ
ไม่เป็นไร
ไปแล้วนะคะ อันพาน้องไปเอากระเช้าให้เรียบร้อย ภารกิจเสร็จสิ้นแล้วนะคะ
ไม่รู้จะขี่รถ
ไปละ เออ เห็นอันอั่งเปาว่ามื้อเช้าอันอิหยังเหรอมันดังอยู่ซื่อถอดกุญแจออกแล้วว่ามันดังว่าซั่น
ดังเลย
อันดังตี๊ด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 หั้นน่ะ
อ๋อ
ดังตี๊ดตี๊ดตี๊ดว่าซั่น
อันว่าได้ยังเหรอ
มันสูงเกินไปเหรออ่าง
อ๋อ เอาทายมาทายมา
คุณน่ะ อ่างอ่างเปาสวัสดีครับ เบรกสวัสดีครับคุณน่ะ อันรถไม่ป่ารุ่นเนาะค่ะ
ลอง
ลองอ่าลองปันหายไปไหนอ่ะ
โอ้ยมันอยากขี่ด้วย
พี่เคสก็อยากขี่ด้วย
ไม่ยี่หวังนางละ
มันเป็นบ่องปันบ่อัง อันนั้นคือที่ปั่นเหรอ
ครับมันเอาไว้ปั่นคนเดียวครับ
อ๋อแต่ถ้า
มันปั่นได้ไหมน่ะ ปั่นไม่ได้
ปั่นไม่ได้แต่
ปั่นไปที่
แต่ถ้าขี่สองคนต้องต้องเป็นไฟฟ้าใช่ไหม
ปั่นไป รถน่าสนุกบิดไป
คุณนะ บรรยากาศบ้านเฮาเนาะค่ะ แต่เขาเริ่มเมื่อกี้นี่อันส่งฝน
ผลลิ้นอย่ามาส่งผลลิ้นเหรอผลลิ้น
ฝนลิ้นฝนลิ้น บ่แม่นส่งฝนลิ้นฝนลิ้นแล้ว ตอนนี้ก็กลับย่างกลับมาฮอดบ้านน้องเขตแล้วค่ะ เพิ่นก็สิไปขายของต่อทางคุณเห็นหยังแม่รุ่นเพิ่นไลฟ์สดบ่
อืมอ๋อหนู
บ้านแล้วจ้ะอิหยัง
เขาจะว่าลืมใส่เบอร์โทรให้
อีจ้าอีจ้าแล้วยางเมื่อมันบ่สู
เป็นว่า
นางเต้นอยู่หันแล้วยายตวดอันนี้ตาก็เต้นใส่เพลงน้องเขตก็มาขายของตัวจ้ะฝั่งนู้นก็จะเป็นตุ้ยนุ้ย
สวัสดีครับ
อิหยังช่องผมพูดจังกัน
ฮะ
ช่องผมในกล่องไหมตุ้ยนุ้ยมันนอนนอนเพิ่งตื่น
บ่แม่นนอนหัวกระตื่นเด้อ
ฮะ
นอนเล่นซื่อๆมัน
นอนเล่นเฉยๆอ๋ออ๋อ
ก็จะได้เข้าใจว่ามันตื่นบ่ายสาม
แพ็คของดอน
ขายของต่อไม่รอแล้วนะ
อืม รับออเดอร์ต่อไม่รอแล้วนะคะ
วันนี้เรามีสติกเกอร์ใหม่ด้วย
เออสติกเกอร์มาหอยพอดีมันนี้
T อ๋อ TK มีสติกเกอร์ใหม่ TK สร้างมั้งสร้างปิ่นเหรอน้องเคน
ช่างเข้าใจเฮ็ดเอาสวยได้เอามาติด เอามาติดติดก่อน
ไอ้ตีหลังคือ
อันไหนอันทุงอันนี้บ่
เบิ่งพอนึงติดโทรศัพท์ละ
เดี๋ยว
โอ้ อันนี้เอามาติดหยังเอามาติดอันอันบักขนมอืม
นี่ละขนมนี่ละ สวยดี
พี่ดาวอยากขายอะไรพี่ดาว
ฮะ
พี่ดาวอยากขายอะไร
ไม่รู้ แบบว่าแบบไม่รู้เลย
ขายทุกอย่าง
คุณยายทวด คุณยายทวด
เนี่ยไม่นั่งวางน้ำเรา
คุณน่ะ ไปนั่งบอกน้ำเล่าก่อนเออ
นั่งวางน้ำเรา
เราเดี๋ยวเราสิเหงา <laughs> นอนนอนยิ้มอยู่ <laughs> อหย่างยายทวดก็นอนยิ้มอยู่ อันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นอนเมบคือเก่านะพี่น้องเอ้ยนะหัวดอก
มุมเก่ามุมเดิมนะคะ
อืม อืมห้องเก่านี่ล่ะ นั่งอยู่นี่ล่ะ นอนอยู่นี่
นอนอาบแดดค่ะยายถั่วสิเอาผัวฝรั่งหรือเปล่า
อ่า โอ้
เอาแม่นตัวละนอนอาบแดดเบิดมื้อมายามใดก็นอนแต่มุมเก่า
เอามันมันบ่แดดเด้ล่ะ
เอาบางมื้อมันก็แดด แดดมันก็อายเขามา
แดดเอาแดดก็หูดเอามาให้แม่หูดเอาแม่แยกไปกันนะแยกไปเบิ่งเขา
อิหยัง
เขาเขานะ
เออแยกไปแล้วแยกไปแล้วทายไปแล้วพากันซอยแพ็คของอยู่หั่นล่ะน้องเคก็ขายของ
อ่า
รับออเดอร์ต่อ
อืม
คุณยายทวดก็นอนให้กำลังใจนะคะ
จ้า
นอนให้กำลังใจลูกหลานอยู่นี่ล่ะ
ขอบคุณค่ะอืม
นอนอาบแดด
นอนให้กำลังใจลูกหลานแดดก็สร้างหัวหาแล้วแต่มันสิแดด อยู่ได้อยู่อาบน้ำมามันตากแดดนะ
เห็นแต่คนเขาสิเอาผัวฝรั่งนี่เขานอนอาบแดดนี่ตัว
อืมอีหนูบ่เอาบ่ผัวฝรั่ง
ฮะบ่บ่เด้อบ่มักดำบ่เอาบ่มักอาบแดด
บ่อันนั้นไหม
ฮะ
ผัวฝรั่งก็บ่เอาบ่
บ่บ่เอา เอาล่าสุดยายทวดอันไหนอยากให้เอาผัวฝรั่งบ่บัดนี้
ผัวหยัง ผัวคนไทยบ่เอาบ่
ฮะบ่เอาจักผัวหั่นล่ะเอออยู่ผู้เดียวนี่ล่ะ อยู่กับยายทวดนี่ล่ะเออจมน้ำยายทวด
คือดีแท้
เอา
ดีตัวบ่เอาวะนี่
ไม่ก็อยู่ฟังยายทวดจมอยู่นี่ล่ะ
เออ
หนูคิดมันบ่ฟัง หนูคิดบ่ฟังยายทวดจมเอ้ยก็สิอยู่ฟังยายทวดจมไง
อ่า
เออดังฟังเราจม อืมถ้าเว้าซื่อๆนั่งอยู่กับยายทวดจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้บ่แดดเนาะยายทวดมื้อนี้ส่งฝนไปเลิ่งไปเลิ่งฝนรินอยู่เดะ
กินกับกินหยังไปเลย
ไปกินอิหยังไปกินซูชิซื่อๆ
อืม
ไปกินข้าวส่ำหั้นล่ะ
อืม
เอาบัดนี้สิลาแฟนคลับแล้วยายทวดปิดคลิปให้แหน่เว้าให้เกินดู
เออนี่เด้อพี่น้อง เออพี่หนูดาวหยังก็กดไลค์กดแชร์ให้หนูดาวนี่เด้อค่ะ เด้อผู้ดูแลเบิ่งแยงอืมกดไลค์กดแชร์ให้หนูดาวแน่อืมผู้ขอบคุณก็ขอบคุณผู้ที่ดูแลเบิ่งแยงนั่นละพวกข้าก็สวัสดีค่ะได้ตัว
อา สวัสดีค่ะ เอาสวัสดีแล้ว เอาหนูปิดก่อนบัดนี้ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะกับพาน้องเคสเพิ่นเอากระสอบไปให้อาแพรวเพิ่นจ้าเดี๋ยวจะได้กับเอาไว้พอกันคลิปหน้าเนาะค่ะจะได้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้องดาวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ